กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเคล็ดลับจากสนุก .com นะครับ ที่จะช่วยเติมไฟรักในชีวิตคู่ให้กลับมาลุกโชนได้อีกครั้งหนึ่ง คือไม่ว่าชีวิตแต่งงานจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตามเนี่ย ความใกล้ชิดความเร่าร้อนก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเสมอ เอาละครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมความหวานชื่น ความตื่นเต้นในช่วงแรก ๆ ของการแต่งงานเนี่ย มันถึงค่อยๆ จืดจางลงไปตามเวลา คือบทความนี้เขาเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นปัญหานี้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่รักหลาย ๆ คู่ต้องเจอ พอความแปลกใหม่มันหายไป มันก็กลายเป็นความเคยชิน เป็นกิจวัตรประจำวันไปอะนะครับ โอ้โห ประโยคนี้จากในบทความนี้สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ที่เคยร้อนแรงเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความเฉยชาไปได้ยังไง เมื่อเวลาผ่านไป จากที่เคยเป็นคนที่กระตือรือร้น ก็กลายเป็นแค่ฝ่ายรับที่นิ่งเฉย ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เราจะมาหาทางแก้กัน เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจเคล็ดลับทั้ง 7 ข้อแบบลึกซึ้งเลยนะคะ เราจะมาค่อยๆ ดูกันไปทีละส่วนใน 6 หัวข้อนี้กัน ตั้งแต่การทำความเข้าใจปัญหาไปจนถึงเทคนิคต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการสร้างความผูกพันที่ยั่งยืนครับ โอเค มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ บทความเขาชี้ให้เห็นว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะครับ คือเขามองว่าความสัมพันธ์ทางกายที่แนบแน่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขทางกายอย่างเดียวนะ แต่ยังเป็นเหมือนรากฐานสำคัญของครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขด้วยนั่นเองค่ะ คือการที่เราลองเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายเริ่ม หรือว่ามีบทบาทเชิงรุกมากขึ้นบ้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเรายังคงใส่ใจแล้วก็ยังปรารถนาในตัวเขาอยู่ ซึ่งมันช่วยกระชับความสัมพันธ์ในด้านอื่น ๆ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกด้วย มาครับ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งก็คือการสร้างบรรยากาศ และการเป็นฝ่ายเริ่มนั่นเองครับ บอกเลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย หัวใจของข้อนี้มันง่าย ๆเลยครับ ก็คือการลองเปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายรอ มาเป็นคนสร้างสรรค์บรรยากาศโรแมนติกด้วยตัวเองดูบ้าง คือการกระทำแบบนี้มันแสดงถึงความตั้งใจ ความใส่ใจ ซึ่งมีพลังมากกว่าการรอให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองเยอะเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเคล็ดลับนี้นะครับ ก็คือการที่เราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ย มันเหมือนกับการเปิดโอกาสให้เราได้แสดงความต้องการของตัวเอง แล้วก็ได้รับการตอบสนองในแบบที่เราอยากได้ด้วย การเลือกชุดที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ ก็เป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเอง และการเป็นฝ่ายคุมเกมตั้งแต่ต้น ก็ทำให้เราสามารถนำทางไปสู่ความสุขร่วมกันได้ง่ายขึ้นครับ เอาละครับ พอเราสร้างบรรยากาศได้แล้ว เคล็ดลับอีก 2 ข้อถัดมาเนี่ยจะเป็นการต่อยอดจากการเป็นฝ่ายเริ่ม โดยจะเน้นไปที่การสัมผัสทางกายให้มากขึ้น เพื่อดึงเขาเข้ามาสู่โลกของเราอย่างเต็มตัวครับ จากภาพจะเห็นได้เลยว่าเราสามารถเริ่มจากการจูบที่นุ่มนวลและเย้ายวนก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มดีกรีความเร่าร้อนขึ้น ด้วยการหยอกล้อที่ขี้เล่นมากขึ้น การเป็นฝ่ายเริ่มจูบเนี่ยมันคือการประกาศความต้องการที่ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนการขบกัดเบาๆ ก็เหมือนเป็นการเพิ่มความตื่นเต้นที่คาดไม่ถึงเข้าไปในเกมรักของเรา เป้าหมายของเรื่องนี้ก็คือการทำให้เขาอยากจะค้นหาเรามากขึ้นครับ การเหลือเสื้อผ้าบางชิ้นไว้ นี่มันเหมือนกับการสร้างปริศนาที่ท้าทาย ให้เขาอยากจะเข้ามาแก้ เปลี่ยนเรื่องบนเตียงธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและท้าทายความปรารถนาของเขานั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องที่ผมว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือผู้ชายเองก็มีจุดที่ไวต่อความรู้สึกเป็นพิเศษเหมือนกัน การเรียนรู้ร่างกายของเขาเนี่ยก็เหมือนกับการเรียนรู้ภาษาลับที่จะทำให้เราสื่อสารกันได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ลองสำรวจและค้นหาจุดอ่อนของเขาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสเบาๆที่ต้นขา หรือว่าการใช้ลิ้นสัมผัสที่หัวนม คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ จะทำให้เขารู้สึกพิเศษขึ้นมาได้จริง ๆ นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้แค่ต้องการความสุขของตัวเอง แต่ยังปรารถนาที่จะมอบความสุขให้เขาอย่างแท้จริงด้วย มาดูกันต่อเลยครับกับเคล็ดลับที่เรียกว่าเป็นขั้น Advanced ที่จะช่วยยกระดับประสบการณ์รักให้มันฟินยิ่งขึ้นไปอีกขั้น คือพอเราเข้าใจพื้นฐานแล้วก็ถึงเวลาเพิ่มความเข้มข้นให้กับเกมรักของเรากันแล้วครับ แม้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับ แต่ในบทความเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่านี่เป็นหน้าที่นะ แต่เขามองว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ และเพื่อตอกย้ำความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะครับ ในบทความเขาเปิดเผยตัวเลขที่แบบโอ้โห น่าสนใจมาก บอกว่า 99%ของผู้ชายอยากจะลองออรัลเซ็กส์ครับ ตัวเลขนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่เป็นความปรารถนาที่พบได้ทั่วไปมากๆ ทีนี้หัวใจสำคัญของเคล็ดลับข้อที่ 6 ก็คือ การที่เราเป็นฝ่ายคุมเกม เพื่อปลุกสัญชาตญาณนักล่าในตัวเขาออกมานั่นเองครับ มันเป็นการสร้างสมดุลที่น่าทึ่งมากๆ คือเราเป็นคนกำหนดทิศทางของเกม แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นผู้ไล่ล่าที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมันช่วยเติมเต็มความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายเลยครับ และแล้วก็มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วครับ ที่จะพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องบนเตียง แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆ หลังจากนั้น เพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริงน่ะมันไม่ได้จบลงเมื่อความเร่าร้อนสิ้นสุดนะครับ ในข้อนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนโหมดจากความร้อนแรง มาเป็นความอ่อนโยน เพื่อเติมเต็มความรู้สึก แล้วก็สร้างความผูกพันทางใจให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ ช่วงเวลานี้บางทีเขาเรียกว่า after care นะครับ ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้ช่วงเวลาก่อนหน้าเลย สิ่งสำคัญของเคล็ดลับข้อสุดท้ายนี้ก็คือ การใช้การกระทำเพื่อสื่อสารความรัก ความห่วงใย แล้วก็ความต้องการทางใจ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลยครับ การเป็นฝ่ายเริ่มโอบกอดเนี่ย มันเหมือนการบอกเขาว่า ฉันรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่กับคุณนะ ประโยคนี้สื่อถึงการแสดงด้านที่อ่อนโยนของเราออกมา เพื่อสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คือการอนุญาตให้ตัวเองได้เปราะบางในอ้อมแขนของคนที่เราไว้ใจเนี่ย มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ที่แข็งแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ จะเห็นได้เลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่รายการสิ่งที่ต้องทำนะ แต่เป็นแนวทางแบบครบวงจร ที่จะช่วยสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ให้ทั้งร้อนแรงและมั่นคง ตั้งแต่การเป็นผู้สร้างสรรค์บรรยากาศ ไปจนถึงการเข้าใจร่างกาย และปิดท้ายด้วยการเชื่อมต่อทางใจ และนี่ก็คือ ข้อคิดสุดท้ายที่น่าเก็บไปคิดตามมากๆเลยครับ ว่าบางที ความร้อนแรงและความอ่อนโยนที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันเนี่ย อาจจะเป็นสองส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด ที่จะช่วยรักษาไฟรักให้ลุกโชน และทำให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนตลอดไปก็ได้ครับ